วันนี้พาสีเงินมาเดินเล่นนี่โอ้มดกัด นี่โอ้โอ้มดมดแดงไฟกัด เอานี่ พาสีเงินมาเดินเล่นนะครับ อันนี้ก็คือต้นหญ้า นะครับแต่เป็นกัญชาสำหรับแมวอุ้ยอะไรวะเนี่ยมด เนี่ยต้นเนี้ย เนี่ยต้นนี้แหละเป็นต้นหญ้านะครับ แต่ แต่สำหรับแมวแมวจะชอบกินจะชอบกินรากนะครับ ถอนขึ้นมา ให้แมวกินแมวชอบนี่ แมวจะชอบกินรากมันนะครับ กินแล้วจะจะเคิมนะครับก็เลยเรียกว่ากัญชาแมวอุ้ย มดกัด เงินชอบไหมหาเงิน หืเงินชอบไหม อืม นี่กินหญ้า พาสีเงินมาเดินเล่นนะครับเพราะว่าสีเงิน ขังกรงไว้ทั้งวันนะครับพามาเดินเล่นตอนเย็นนะครับ จะได้ไม่ จะได้ไม่เครียดนะครับ คลายเครียดให้กับ สีเงินซะหน่อย เพราะว่าถ้าเลี้ยงแบบปล่อยนะครับ เดี๋ยว จะไปโดนแมวตัวอื่นกัดได้ ก็จะเอาโรคมาติดต่อกันแต่ถ้าเราเลี้ยงระบบปิด เราก็จะปลอดภัยจาก แมวตัวอื่นแล้วก็ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ นะครับผมก็จะขังใส่กรงไว้นะครับกรงก็ใหญ่นะครับ ความกว้างนะครับก็ยาวอยู่ประมาณ หนึ่งเมตร คูณ สามเมตรประมาณนั้นกว้างกรงกว้างมาก ขังกรงไว้ตั้งแต่เช้า พอเลิกงานตอนเย็นก็พาสีเงิน มาเดินเล่นนะครับคลายเครียด มา เล่นดินกินหญ้าแน่ เงินชอบไง เงินชอบไง โอ้โหโอ้โห โอ้โห อันไหนอันไหน สีเงินชอบไงหืม สีเงินชอบไง อือหือ เอาไงว่าไงว่าไง ว่าไงครับ โอ๊ยโอ๊ยกัดทำไมล่ะ มานี่แล้วมา มาสีเงินมานี่แล้วมา สีเงินมานี่มา เร็วมาเร็ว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  เร็ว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 มาดิ มาดิไปไหน ก็กลับไปที่กัญชาเหมือนเดิมครับกัญชาแมว มาเร็วมาดิ เร็ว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 มาดิมา มองอะไรมองอะไร ฮะมองอะไร มองตัวอะไรวะ หืม สีเงินมองอะไรครับ สีเงินมองอะไรครับ นี่ สีเงินมองอะไรวะ เห็นตัวอะไรวะฮะ นั่นเนี่ยสุดหล่อ มาเลย ไปไหน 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 เนี่ยเนี่ยเนี่ย ดีใจไงปล่อย ปล่อยออกมาเล่นดีใจเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยดีใจดีใจ สงสัยจะคันนะ เอาหน้าถูต้นไม้ใหญ่เลยให้กินหญ้าด้วยน่าจะกินหญ้าล้างท้องแน่เลย เงินสีเงินกินหญ้าไง กินหญ้าล้างท้องไง หืมสีเงินกินหญ้าไงครับ ว้าวสีเงินอะ สีเงินมองอะไรหืม นี่ ถ่ายสีเงินให้ดูนะครับนี่กำลังกินหญ้าอยู่ ไม่รู้ว่ากินทำไม เขาก็บอกว่าคนที่บอกต่อๆกันมาเขาก็บอกว่ากินหญ้าเพื่อ ล้างท้อง ล้างท้องก็คือล้างสารเคมีหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะฮะเพราะว่าไม่ใช่แมว นะครับ นี่อ่ะนี่อ่ะดีใจ <laughs> อะเฮ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ยคุกดินคุกดินชอบฮะชอบไง หาเงินเงินชอบไง ไปหาพ่อแก่ไหมไปดิไปหาพ่อแก่ไหม ไปดิไป หาพ่อแก่ไป ไปดิ พ่อแก่นั่งอยู่นะ เสื้อสีฟ้านะ <laughs> นี่ไปแล้วครับ สีเงินเรา สีเงินกำลังเดินเล่นในทุ่งหญ้า <laughs> พาเดินเล่นพ่อแก่จะได้ไม่เครียด เมื่อกี้กินหญ้าเนี่ย พ่อแก่มันกินหญ้าทำไม
ไม่รู้มันก็อ้วกใช่ไหม
พาเดินเล่น
มันก็อ้วกเขาก็กินไอ้หญ้าเนี่ย เริ่มเดินเล่นมากันดีอย่างมาก
ใช่ครับพามันเดินเล่นสักหน่อยอย่ามันเครียด
ลองจะออก มันก็มาตอน แต่มามันร้องง่วงยังจะตามวะ
อืม สีเงินมาพ่อแก่ไงฮะ สีเงินมาพ่อแก่เหรอ
ลองออกนั้นนี่ค่ะ
เนี่ยหาหญ้ากิน นี่อ่ะคุกดินคุกดิน ต้องใส่คัน นี่อ่ะคุกดินนะ เออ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  นี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะ
ไฟลูกมะพร้าวตายทั้งนั้นเนี่ย
อันไหนพ่อแก่
เนี่ยไฟมันพาทางโน้นแล้วพอลุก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 มาทางโน้น
มันพาน้ำหอมแล้วพ่อแก่
น้ำหอม
เออ เนี่ยเนี่ยดีใจดิ นะครับคุกดินใหญ่เลย อือหือ
เลยดิ เราไม่ออกมา
เนี่ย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 
เดินไปมันจะออกมาเนี่ย
<laughs> เออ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 เนี่ยเนี่ยคุกใหญ่เลยคุกคุกดินใหญ่เลย
เนี่ยมาเขียวไอ้มะม่วงเขียวเสวย
ฮะ
ทุกทุกปีเคยดกจังเนี่ยสามต้นเนี่ย
ปีนี้ไม่ค่อยออกลูกแล้วพ่อแก
ไม่มีเลยที่เนี่ย มีลูกสองลูกไปไหนหมดไม่รู้ใครกินก็ไม่รู้
มีคนมาสอยหรือเปล่าพ่อแก
ไม่รู้ว่าที่ละไม้แล้วมันต่อยกันมั้งนะ
มีคนมาแอบสอยหรือเปล่า
ขนุนก็เลยร่วงไม่ค่อยดีนะร่วงร่วง แต่เอามาพันก็ดีมันไม่เห็นดีก็ไม่รู้
เห็นไหม ฮะสีเงิน มองเลยครับ นั่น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 โอ้โหทำเป็นกระโดดใส่ หาพ่อแก่ไป
โอ้พักแว่นนั่นนะพันเขาดี เวลาเรามาปลูกก็ไม่ดีนะ
ว่าไงหืมว่าไงทำเป็นมาหาทำเป็นเบียด สุดหล่อ สุดหล่อสุดหล่อ มานี่เร็ว มานี่มา
ออกมาเดินเล่นอย่างนั้นนะพา
<laughs>
ว่างขึ้นไปอยู่ในนี้ ผมมาเดินเล่นอย่างนั้นนะอยู่นะมาเลย
กินหญ้าแล้วสีเงินกินหญ้าแล้ว กินหญ้าล้างท้องนะ ไง หืมว่าไง ว่าไงครับ ว่าไงครับสีเงิน ไป เดี๋ยวพรุ่งนี้มาถ่ายสีเงินให้ดูใหม่ โอเค
แต่เรื่องเช้าเช้าเย็นๆนะควรจะดีนะครับ